ครับสวัสดีครับฝรั่งน้อยสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเอ่ย ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้นะ งานประจำปี เดี๋ยวเราจะมาขึ้นเรือกันพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะมาขึ้นเรือกันเรือสำราญนะคะมีงานจัดประจำปีคนเยอะมาก ปีนี้ถือว่าอากาศดี เนาะ อันนี้ แก๊กมักดา เรือน้อย เตรียมตัวขึ้นเรือกันนะคะชมอากาศวิว สวยๆ อันนี้รอคิว รอคิวเพื่อจะขึ้นเรือนะคะอันอันกลมอก <laughs> อ่าโทรหาน้องแล้วนะคะ โทรหาน้องแล้วเผื่อน้องมาเนาะ เอ้ยถ้าอากาศแจ่มใสก็ถือว่ามีกิจกรรมประจำ อำเภอประจำหมู่บ้านนะคะพี่น้องคะ นี่เราเตรียมตัวขึ้นเรือกัน เขาก็จะมีดนตรีมีอาหารการกินนะคะ อันนี้เรือดนตรีอย่าขึ้นเรือใหญ่ตัวเนี้ย <laughs> แต่เขาก็จะรอดูก่อนเนาะ เสียอยู่อย่างการมาเที่ยวแบบนี้อาหารมีแต่แฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายนะ ถ้ามีไส้กรอกย่างก็ถือว่าโอเคอ่า ไม่คันแอปเปิลชีสเปแล้วแล้วเราไปไหนกัน
Mac.
แมคโดนัลล์อยู่ไม่ไกลตรงนี้นะคะเออเนาะ
Ja.
เรือออกแล้วนะคะรอคิวรอคิวเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นชานนะคะเออโชว์เกี่ยวกับเรือ เรือบ้านเนาะ เรือลำนี้ออกแล้วนะคะเราต้องรอขึ้นอีกลำหนึ่งจ้า นู่นเลยลำนู้นมาแล้วพี่นะคะ
Kijk, er is nog
เนี่ย มิชินแฮปนกนะลูกอืม Begin starter เฮ้ย เรือเข้าอู่แล้วพี่น้องคะ เรือเข้าอู่เข้ามาแล้วเรียงเข้ามาสองลำ ลำนี้ก็ออกไปแล้วนะคะอืม ลำนี้ออกแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วจ้า อุ้ย เรือติดแล้วสตาร์ทออกเลยพี่น้องวันนี้วันพักผ่อนนะคะเอาบรรยากาศวิววิวมาพักผ่อน อ่าให้ดูเนาะ เวลาว่างหรือวันหยุดนะคะช่วงอากาศดีจะมีกิจกรรมแทบทุกอำเภอมันอาจจะอาทิตย์นี้ไปบ้านโน้นอาทิตย์นี้ไปอำเภอโน้นนะคะ อ่าแต่มันก็เป็นต้องเป็นความพร้อมสมัยก่อนยายจ๋าแทบไม่ได้เลาะเลยอย่างวันพิเศษเพราะเราทำงานประจำเดี๋ยวนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์สามีพาออกพาเดินก็เป็นวิกฤตโอกาสที่ได้มาเลาะมาเที่ยวนะคะชีวิตเนาะ ในช่วงจังหวะที่เรา ดูแลสุขภาพไปด้วยแล้วก็พักผ่อนไปด้วยยามที่สามีหยุด เมื่อก่อนยายจ๋าไปไหนมาไหนไม่ค่อยห่วงสามี ไม่ค่อยห่วงสามีแล้วก็ไม่ต้องมานั่งรอนั่งคิดเพียงเขาเพียงคนเดียว ว่าจะต้องรอแต่สามีนะคะแต่ปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไป จากสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะที่จะต้อง เออแบบไหน อ่าสะดวกกับตัวเองแล้วก็ได้จอยบ้างนะคะมันก็เป็นจังหวะชีวิตจริงๆเราจะ เก่งเราจะ แกร่งเราจะทำได้ทุกอย่างก็ต่อเมื่อตอนที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรงพี่น้องขาถ้ามีโอกาสเนาะอืมเรามาอยู่ต่างแดนขึ้นชื่อว่า ชีวิต ได้มาทำงานในต่างแดนได้มีครอบครัวในต่างแดนนะคะมีโอกาสเที่ยวก็เที่ยวบ้างเนาะเติมเสริมพลังกำลังใจให้กับตัวเองเงิน ทำงานเก็บเซฟไว้ให้กับตัวเองบ้างนะคะเพราะว่าถ้าคิดประมาทในชีวิต เก็บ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 อย่างเดียวไว้เกษียณแล้วค่อยเที่ยว บอกเลยนะอืมยายจ๋าเพิ่งสี่สิบเก้ายายจ๋าน็อกมาสองปีแล้ว นี่คือข้อปัจจัยสำคัญความคิดและการกระทำเราจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ของชีวิตนะคะช่วงจังหวะเราแข็งแรงเราก็ห้าวเนาะ หาเงินได้มากเราคิดว่าหาได้มากมันยิ่งจะมากยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่เอาความเป็นจริงแล้วเมื่อไหร่สุขภาพเราอ่อนแรงอ่อนล้า นะคะคำว่าเงิน มันจะลดน้อยถอยลงอืมยิ่งถ้าไม่มีในกระเป๋าเลยเรายิ่งแย่ ได้นั่งหน้าเลยพี่น้องคะอืมกลัวติดฝรั่ง เตรียมตัวออกแล้ว สุขวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะออกบ้านมาก็เห็น อะไรแปลกหูแปลกตาบ้างเนาะโอ้ยยายจ๋านี่บอกเลยว่านั่งเฝ้าแต่บ้านปัจจุบันนะคะ อืมต้องขอบคุณคุณสามีวันหยุด วันหยุดวันพักผ่อนของเขาอืมเขาก็ชวนออกมาเปิดหูเปิดตา จ้า นี่เรือลำนู้นเข้าไปแล้วนะคะ ตามไปเลย ตามไปเลยชมบรรยากาศ เบลเยียม คัมพันเฮาไหมเขาเรียกสถานที่ตรงนี้นะคะ อืม ว้าว เย็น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  รับลมตกเย็นสบายชิวๆนะคะทุกคน ไปช้าๆนะพ่อเอ้ย ไปช้าๆนะคะ สุขทุกข์อยู่ที่ใจ นะคะอยู่กับปัญหาชีวิต หาความสุขเสริมเติมให้กับตัวเองด้วย จริงๆเพราะหนีไม่พ้น เพราะเราไม่ใช่ตัวคนเดียว อ่าเราไม่ได้ห่วงแค่ตัวเองนะคะ แต่หนึ่งสิ่งสำคัญอย่าลืม อย่าลืมห่วงตัวเองกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมรักษากายรักษาใจกันนะคะ ตัวเองบ้างเนาะ ไปเลยอุ้ยบรรยากาศ นั่งเรือรับลมเย็นชื่นใจค่ะ อ่าเอาลูกกับฝรั่งเข้าด้วยไม่ได้เหตุผลเพราะอะไร นั่งตรงนี้ข้างหลังมีคนนะคะยายจ๋าได้นั่งเก้าอี้โอ้โหหัวเรือเลยนะเรือยอชต์เรือยอชต์ <laughs> ไปค่ะอุ้ยสดชื่นสดชื่น โอ้ผักบุ้งฝรั่งเอ๊ะเหลืองๆนี่ กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ป๊าดปีนี้บ่ได้กิน เดินเตลิดอยู่คนละฟากอะอู้ทำไมไม่งามเลยนะแห้งแล้ง ไปจ้า นั่งเรือชมวิว อืม แดดวันนี้ถือว่านิ่งนิ่งแบบไม่มีลมเลยนะถือว่าร้อนเลยนะคะแต่นั่งเรือโต้อย่างนี้ผ่านน้ำเนาะ ก็เย็นชื่นใจหน่อยขอให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆเด้อ สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน สุขอยู่ที่ใจทุกสุขอยู่ที่ใจนะคะมีแรงงานเงินโอ้อันนี้เรือขนของ เรือใหญ่ขนของนะคะ มีแรงกายนะคะสุขภาพแข็งแรง เราก็หาเงินได้มากมายพยายามรักษากายรักษาใจ รักษาเงินไว้ในกระเป๋าตัวเองเพื่อ support ตัวเองยามเรามีอายุนะคะเน้นอย่าลืมข้อนี้มีอายุแล้วเราก็ไม่เหมือนเดิม อ่าร่างกายเปลี่ยนไป ยายจ๋าย้ำคำนี้เสมอเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสภาพยายจ๋าปัจจุบันก็ต้องใช้ว่าทำใจและปล่อยวางหลายสิ่งหลายอย่าง กับสิ่งรอบตัวนะคะทุกคน ไม่ห้าวเออเหมือนเมื่อก่อนอืมไม่กล้าอวดเก่ง เหมือนตอนเราแข็งแรงนะคะ ชีวิตวันนี้เนาะจริงๆ <laughs> ถ้าใครไม่เจอไม่รู้หรอกแต่ถ้าทำใจได้มันก็ แค่นั้นแหละยอมรับว่าถึงเวลาณขณะเราต้องอยู่กับตัวเองแล้วจริงๆ ทุกอย่างถ้ามันเกิดขึ้นใหม่ๆเจ็บทุกคนแหละร้องไห้กันทุกคนแหละแต่พอผ่านพ้นไปแล้ว อย่าลืมว่าตัวเรานั่นแหละคือคนเก่งเก่งที่สุดเก่งในแบบของเรานะในชีวิตของตัวเองเนาะ ว่าแล้วก็ไปจ้า